ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vigo Champ Smart Cab ปี สองพันสิบสาม แบบนี้ ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
และคันนี้ Toyota Revo Smart Cab ปี สองพันสิบหก ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
หรือจะเป็น Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด แต่งหน้าหล่อ Rocco แบบนี้ มากับราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
และคันนี้ Toyota Revo Smart Cab หน้าหล่อ Rocco แบบนี้รถปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้ Toyota Revo Smart Cab หน้าหมูป่าคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูห้องโดยสารและกันเลยค่ะสำหรับคันนี้แต่งด้วยแม็กเดิม Toyota แท้จากโรงงาน เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ สองหมื่น ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ราคาสุดพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo Double Cab สี่ ประตูแบบนี้เกียร์ออโต้มากับหน้าหล่อ Rocco Prerunner ปี สองพันสิบแปด มากับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีขาว สีดำ ก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ Mid Year Sale ซื้อง่ายทุกเงื่อนไข ช่วยผ่อน ห้า งวด โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ รีบมาจับมาจองนะคะ